นี่พี่จะมาที่นี่ทำไม รีบกลับไปเลยนะ
เออ พี่เอาผลไม้ที่นุ้ยชอบมาฝากนะ
ฉันไม่อยากได้ พี่รีบกลับไปเลยนะ แล้วดูพี่แต่งตัวสิ สกปรกก็สกปรก เหม็นก็เหม็นยังจะกล้ามาหาฉันที่ทำงานอีก
ก็พี่เดินมาจากปากซอย มันก็ต้องเหงื่อออกและตัวเหม็นเป็นธรรมดานั่นแหละ
พี่รีบกลับไปเลยนะแต่ถ้าเพื่อนร่วมงานฉันไม่เห็น ฉันอายคนอื่นเขา
แต่ พี่เคยทำงานที่นี่พวกเขาก็น่าจะรู้แหละ ว่าพี่เป็นพี่ของนุ้ย
คนอื่นเขาไม่รู้หรอก ฉันบอกคนอื่นจนหมดแล้ว ว่าฉันกับพี่แค่นามสกุลเหมือนกัน รีบกลับบ้านนอกไปเลยนะ
เออ พี่ไม่เห็นนุ้ยติดต่อมาเลยข้อความก็ไม่ส่งหาแถมโทรมาก็ไม่รับพ่อแม่เลยเป็นห่วงอ่ะเลยให้พี่มาหานุ้ยที่นี่
ฉันไม่ว่าง ถ้าฉันว่างฉันก็จะติดต่อกลับเองนั่นแหละ แล้วฉันก็บอกพี่ไปแล้วนะ ว่าอย่ามาหาฉันที่ทำงาน
พี่ขอโทษนะนุ้ย งั้นไว้ครั้งหน้าพี่จะไปหานุ้ยที่ห้องพักนะ งั้นเดี๋ยวพี่รีบไปละ
เออ รีบไปเลย แล้วอย่ามาหาฉันที่ทำงานอีกนะ
ได้
เอาคุณต้า
เอาสวัสดีครับคุณหวาน
มาหาคุณนุ้ยเหรอคะ
ครับพอดีเอาผลไม้ที่นุ้ยชอบมาฝากนะครับ แต่มันหล่นพื้นหมดแล้ว
เข้าไปข้างในก่อนไหมคะ
ไม่ดีกว่าครับพอดีผมสกปรกเดี๋ยวทำออฟฟิศเหม็นเปล่าๆงั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
คุณนุ้ยคะ
ค่ะคุณหวาน
เมื่อกี้คุณคุยกับใครหน้าบริษัทเหรอคะ
พวกขอทานนะคะ แต่ว่าคุณหวานไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันไล่เขากลับไปแล้ว
นี่ คุณมีพี่ชายเป็นขอทานเหรอ
เอ่อ คุณหวานรู้ได้ยังไงคะ ว่า คนเมื่อกี้เป็นพี่ชายของฉัน
คุณหวานครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ เมื่อกี้ คนที่มาสัมภาษณ์ผ่านไหมครับ
นี่ นายอยากรู้ไปทำไมอะ
อ๋อ พอดีผมเป็นพี่ชายเขานะครับ น้องสาวผมฉลาดมากเลยนะครับหัวไวสั่งอะไรทำได้หมดเลยครับ ผมเลยอยากให้น้องสาวผมได้ทำงานที่ดีๆแบบนี้ครับ
ถ้าที่นี่ดีแล้วนายจะยื่นจดหมายลาออกทำไมล่ะ
เออ พ่อแม่ผมท่านแก่มากแล้วร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ที่ผมมาทำงานที่นี่ก็เพราะว่าผมต้องส่งน้องสาวเรียนแล้วตอนนี้น้องสาวผมเรียนจบแล้วครับผมก็เลยอยากจะกลับบ้านไปดูแลพ่อแม่นะครับ
นายนี่เป็นคนกตัญญูจังเลยนะ และก็เป็นพี่ชายที่ดีด้วย เรื่องที่นายถามว่าน้องจะสอบสัมภาษณ์ผ่านไหม ฉันก็ตอบไม่ได้หรอกนะ ฉันขอตัวก่อนละ ฉันได้ยินหมดแล้วล่ะค่ะ ที่พวกคุณสองคนคุยกัน ที่คุณกล้าพูดได้ยังไง ว่าพี่ชายเป็นขอทาน จิตใจคุณทำด้วยอะไรคะ
แล้วถ้าคุณหวานมีพี่ชายจนๆทำสวนทำไร่ทำนา คุณหวานยังจะกล้าเรียกเขาว่าเป็นพี่ชายอยู่หรอคะ
กล้าสิคะ ถึงเขาจะจน แต่เขาก็เป็นคนในครอบครัว เราก็ควรให้เกียรติและเคารพเขา คุณไม่คิดถึงตอนที่เขาทำงานหาเงินส่งคุณเรียนหรอคะ กว่าจะได้เงินมาจ่ายค่าเทอมแต่ละบาท รู้ไหมว่ามันลำบากแค่ไหน ถ้าเขามาได้ยินว่า คุณว่าเขาเป็นขอทาน เขาคงจะเสียใจมากแน่ๆ
ฉันขอโทษนะคะคุณหวาน
ฉันว่าคุณขอโทษผิดคนแล้วล่ะค่ะ คนที่คุณควรขอโทษ คือพี่ชายของคุณ ไม่ใช่ฉัน ตอนนี้พี่ชายคุณคงยังไปได้ไม่ไกล งั้น ฉันอนุญาตให้คุณลาได้หนึ่งวัน คุณจะได้พาพี่ชายคุณไปทานอาหารอร่อยๆ คุณรีบไปหาพี่ชายคุณเถอะ
จริงเหรอคะคุณหวาน ขอบคุณคุณหวานมากๆเลยนะคะ พี่ต้า
มีอะไรเหรอนุ้ย
พี่ต้า ฉันขอโทษนะ ที่พูดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดีกับพี่
ไม่เป็นไร พี่ไม่เคยโกรธนุ้ยหรอก ที่พี่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าพ่อกับแม่แล้วก็พี่เป็นห่วงนุ้ยนะ
ต่อไปนี้ฉันสัญญานะพี่ว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว วันนี้คุณหวานให้ลาได้หนึ่งวัน งั้นเดี๋ยวฉันพาพี่ไปเลี้ยงข้าวนะ แล้วก็อาทิตย์หน้ามีวันหยุด งั้นเรากลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่นะพี่
จริงเหรอนุ้ย พ่อแม่ต้องดีใจมากๆเลยที่นุ้ยได้กลับบ้าน
อ่ะพี่ฉันหิวแล้ว
พ่อแม่ไม่เคยอาย ที่ต้องทำงานหาเลี้ยงลูก แต่ลูกบางคนกลับอาย ที่มีพ่อแม่ยากจน จงจำไว้ ถึงจะมีพ่อแม่จน ก็ไม่น่าอายเท่า ไม่สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้